Toyota Fortuner ปี 06 เครื่องดีเซล 3,000 นะครับ เกียร์ออโต้ขับ 4 4 wheel นะครับ สีสันรอบคันผมให้ 90% เลยนะครับ แม็กเดิมโรงงานครับยางยังดี รอบตัวสวยเงางามนะครับ มีชุดแต่ง TRD ให้ด้วยครับ ประมาณนี้เลย รถบ้านๆนะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบภาษี 69 ใช้กันยาวๆ ทรงดีครับ ขับขี่ดีครับสีสวยครับ ขับมาจากกำแพงเพชรครับ คันนี้ผ่านฉลุย 350 โล ภายในเบาะหนังนะครับ มีขาดบ้างเล็กน้อยครับตรงนี้เป็นที่หุ้มเบาะนะครับ เป็นพื้นเบาะหุ้มสองฝั่งเลย เป็นที่หุ้มนะครับ เป็นที่หุ้ม เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ วิทยุจอ Android เกียร์ออโต้ขับ4พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ประมาณนี้ครับ เบาะ3แถวอยู่ครบครับ สภาพยังดี แอร์ออโต้ แอร์เย็น ทรงดีครับ สีสวยขับขี่ดีเลย บอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนัก คัสซีสวย เดิมๆบ้านๆครับ ทรงหล่อๆกุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อก ไฟฟ้าใช้ได้ครบหมด สีสันรับตัวเงางาม สตาร์ทเครื่องให้ชมครับ ติดทีเดียวนิ่มๆเงียบๆนะครับ เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ประมาณนี้เลย รอบตัว มีจอกลางให้ด้วยครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจอขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลยครับ หล่อๆ